ค่ะจากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะพฤษภกันมังกรนะ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะเอ่อไม่มีธาตุลมนะแล้วก็เป็นไฟเมษสิงห์ธนูเลยนะนี่ก็ขาดธาตุลมอย่างเดียวนะแต่ว่าธาตุลมเนี่ยมีโผล่มานะก็คือราศีกุมนะคะที่เด่นๆนะ มีตุลด้วยนะปกติ ลมเมถุนตุลกุมนะคะแต่นี้มีเป็น ตุลกับกุมนะโผล่มานะไม่มีธาตุลมแต่ว่ามีราศีเด่นๆเป็น กุมตุลแล้วก็มีราศีเมษด้วยนะ ก็จากหน้าไพ่นะก็เก้าเหรียญนะเป็นคนโสดเลยนะตอนนี้นะคุณดูอยู่ได้ด้วยตัวเองไม่ได้ ไม่ได้ต้องการอะไรจากใครแล้วนะตอนนี้อยู่ได้ด้วยตัวเองโสดสวยหรือว่าหล่อ หล่อรวยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะก็ทำงานไปอย่างเดียวนะแต่ว่าคุณเหมือนมีเป้าหมายแล้วก็เป็นความหวัง นะมีความหวังที่จะเป็นเจ้าของกิจการหรืออะไรก็ได้นะ Emperor นะตรงนี้อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้หรืออาจจะเป็นตัวเขานะสำหรับตัวเขานะเขาอาจจะรู้สึกว่า เขายังอยากเป็นคนสำคัญสำหรับคุณนะยังอยากที่จะกลับมาขอโอกาสอยู่นะหกเหรียญคือการขอโอกาสแต่ว่าสี่ถ้วยก็เบื่อเซ็งอยู่นะคิดอยู่นะว่าถ้าเขาจะต้องง้อคนอย่างคุณนะเขาว่าเขาเป็นคนที่ติดมีอีโก้นะคนต่างชาติได้นะ ก็ถ้าเป็น Emperor เขาจะมีความรู้สึกเหมือนเย่อหยิ่งจองหองมีอีโก้นะคนนี้จะไม่ค่อยง้อคนนะชอบควบคุมวงการในความสัมพันธ์ด้วยนะคือคิดอยู่นะว่าอยากกลับมานะขอโอกาสถ้าเกิดว่าเคยง้อหรือมีประเด็นกันนะเพราะว่ามี Queen of Swords ด้วยนะ Justice อีกต่างหากนะนี่ก็คือเหมือนคุณ น่าจะนะคะต้องการความจริงจังชัดเจนแล้วก็ตัดสินเขาไปแล้วนะถ้าเคยมีประเด็นกันนะคุณ ตัดสินไปแล้วให้ความยุติธรรมกับตัวเองก็ได้นะก็เลย แยกย้ายอะไรอย่างนี้ก็ได้ไม่งั้นคุณคงไม่เป็นคนโสดอย่างนี้นะแต่ว่าไม่ได้มีไพ่ว่า ทะเลาะหรือรุนแรงอะไรนะแต่ว่ามีประเด็นกันนิดหน่อยนะ แปดเหรียญนะคุณก็ยังคงทำงานของคุณไปแล้วก็ยัง keep friend zone ไว้นะก็ให้สถานะเขาเป็นแค่เพื่อนนะ เพื่อนจริงๆเลยนะเพื่อนพิเศษนะแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้คิดกับคุณแบบเพื่อนนะแล้วคุณก็อาจจะไม่ได้คิดกับเขาแบบเพื่อนก็ได้นะเพื่อนพิเศษนะ friend zone นะ Queen เหรียญนะคุณเป็นทั้ง Queen เหรียญกับเก้าเหรียญนะคือทำงานอย่างเดียวไม่ค่อยสนใจใครเลยนะตอนนี้ดูเหมือนไม่สนใจเขาแล้วด้วยนะเขาก็ยังมีความหวังกับคุณอยู่นะ ยังเป็นเป้าหมายนะ independent มากเลยนะเป็น Queen of Wands นะดูมีเสน่ห์นะแล้วก็ใครๆก็เข้าหาคุณอยู่นะตอนนี้นะทั้ง ทั้งมีเงินทั้งดูมีออร่านะแล้วก็ดูสดใสมีเสน่ห์นะแพรวๆนะก็คือออกเจ้าชู้นิดๆด้วยนะ Hanged Man นะเขาก็ยังคิดอยู่นะว่าจริงๆแล้วยังก็ยังชอบชื่นชอบคุณอยู่นะแต่อาจจะแบบไม่พูดอะไรมากนะก็ได้แต่เฝ้ามองดูเป็นความหวังไปวันๆนะลมๆแล้งๆนะ ก็ยังหวังนะว่าวันหนึ่ง จะได้พัฒนานะหรือว่าได้กลับมา เอ่อรักกันก็ได้นะจะไม่อยากให้คุณโสดเลยนะคือถ้าคุณโสดเนี่ยโสดแล้วไม่มีใครเขาโอเคแต่ถ้าคุณโสดแล้วคุณมีคนเข้าหาเนี่ยเขาก็จะเบื่อเซ็งได้นะลึกๆแล้วเขาก็ยังอยากกลับมาขอโอกาสอยู่นะแต่ว่าถ้าถ้าเขาขอโอกาสคุณเขารู้สึกเสียเชิงชายอะไรประมาณนั้นนะมีอีโก้นะก็ปล่อยให้เขามโนไปนะแล้วอีกอย่างนึงก็คือ ถ้าเขากลับมานะเขา คุณต้องให้ความสำคัญเขานะเขาต้องเป็นที่หนึ่งในใจนะแล้วก็ต้องเชื่อฟังเขานะคนนี้ก็เป็นคนบ้าอำนาจด้วยนะก็มาเจอควีนดาบอย่างคุณถ้าจะยากนะเพราะคุณก็เป็นคนที่มีเหตุผลมีตรรกะชัดเจนแล้วก็ไม่ยอมลงให้ใครง่ายๆนะถ้าเป็นควีนถือดาบนะแล้วก็เก้าเหรียญกับควีนเหรียญนะคืออยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะ แล้วก็ควีนวานก็เป็น independent นะไม่จำเป็นต้องพึ่งใครเลยนะก็อยู่ได้ด้วยตัวเองนะก็รวมๆเป็นประมาณนี้